เคยได้ยินคำว่า soft skill ไหมครับ soft skill คืออะไร เกี่ยวอะไรกับยุคนี้ ทำไมตอนนี้คนพูดถึง soft skill เยอะจังเลย มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเรามารู้กันครับ สวัสดีครับ ผมคิม วันนี้ครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่อง soft skill กันหน่อย ใครเคยได้ยินคำนี้บ้าง ถ้าใครที่ไม่เคยได้ยินนะลองคอมเมนต์บอกข้างล่างหน่อยว่าคุณเคยได้ยินคำนี้มาก่อนหรือเปล่าคำว่า soft skill นะครับผมว่าหลังๆนี้เราได้ยินมากขึ้นนะตั้งแต่ติดเรื่องปัญหาโควิดกันมาคนพูดถึง soft skill เยอะมากเลย ก็เลยอยากจะมาพูดถึงกันบ้างนะครับว่าคนหนึ่งเนี่ยมันควรมี soft skill ไหมหรือว่าควรมีแต่ hard skill อย่างเดียว skill ก็คือทักษะถูกไหมครับทักษะในที่นี้ก็คือสิ่งที่คุณสามารถทำได้บางคนก็มีทักษะการว่ายน้ำทักษะการคิดเลขเร็ว ทักษะการใช้คอมพิวเตอร์การวาดภาพต่างๆ แต่ทีนี้ครับเมื่อระยะเวลามันผ่านไปคุณโตขึ้น ตัวทักษะหรือ skill ตัวนี้มันยังอยู่กับคุณอยู่หรือเปล่า และคุณยังเอามันมาใช้เป็นอาชีพอยู่หรือเปล่า ถ้าใช่นั่นคือสิ่งที่เรียกว่า hard skill ครับ ทีนี้ครับตรงข้ามกับ hard ก็คืออะไรก็คือ soft soft ก็คือทักษะแบบเบาๆ ที่เราก็มีอยู่นะ เบาๆ คืออะไรครับ ก็คือเราสามารถทำได้เช่นกันครับ อาจจะเป็นการทำขนม การวาดภาพ การสอนภาษาอังกฤษ อาจจะมีความสามารถนั้นอยู่แต่อาจจะยังไม่ได้เอาออกมาใช้ ซึ่งในช่วงโควิดที่คนพูดถึง soft skill เนี่ย ก็คือเป็น skill ที่คนสามารถเอานำออกมาใช้ได้ คุณสามารถทำสิ่งนั้นได้แหละ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้เป็นงานหลักที่คุณเอามาทำได้ ดังนั้นส่วนนี้ครับคุณสามารถนำออกมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ และในช่วงที่มันเกิดปัญหาอยู่ มันอาจจะช่วยคุณสร้างรายได้มากขึ้นก็ได้ สรุปง่ายๆเลยคือ ทุกคนควรมีทั้ง hard skill และ soft skill ถ้าคุณมี soft skill อาจจะสัก 2-3 อย่างขึ้นไปที่มันสามารถหารายได้ได้นะ จะถือว่าเป็นข้อดีครับ เพราะว่าในตอนนี้ในบริษัทเขาจะพยายามปลดพนักงานออก พนักงานที่ทำฟังก์ชันเดียวเนี่ยส่วนมากนะจะถูกไล่ออกซะเยอะ ไม่เชื่อนะลองดูหลังจากนี้นะครับ อย่างเช่นบัญชีเปิด PO จัดซื้ออะไรเงี้ยจะเป็นอัตราจ้างที่ค่อยๆ ถูกปลดออกไป ถ้าคุณทำหน้าที่นี้แค่หน้าที่เดียวนะ บริษัทจะเริ่มมองแล้วว่าคุณคือค่าใช้จ่ายทำไมเราจะต้องมาแบกรับคนคนนี้ แต่ถ้าคุณเป็นบัญชีด้วยเป็นจัดซื้อด้วยเป็นเซลล์ด้วย คุณสามารถทำหน้าที่ 3 อย่างได้ในคนเดียวกัน บริษัทจะชื่นชอบคุณมากขึ้น และโอกาสที่คุณจะถูกปลดออกจากงานก็จะมีน้อยลง ดังนั้นการที่คุณมี skill หลักมี skill รองเนี่ยมันจะทำให้คุณสามารถอยู่ในงานของคุณได้มากขึ้น ดังนั้นนะครับผมฝากเรื่อง soft skill ไว้เท่านี้ ถ้าไม่เข้าใจคอมเมนต์มาบอกว่ายังไม่เข้าใจ แต่ถ้าเข้าใจแล้วนำ skill นั้นออกมานะ เอาไปพัฒนาเพิ่ม ให้คุณมีมากกว่า skill เดียว ให้คุณมีความถนัดมากขึ้น เพราะมันเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณเองครับ ใครจะเชื่อครับ ถ้าตอนนี้คุณอาจจะเป็นพนักงานประจำอยู่ก็จริง แต่ในอนาคตคุณอาจจะเอา soft skill เอามาทำเป็นงานหลักก็ได้ เพราะมันสามารถสร้างรายได้ให้คุณสำหรับวันนี้ผมคิม สวัสดีครับ